สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับมีเด็กๆอาจจะถามพี่น้องซึ่งเป็นลุงป้าน้าอาเป็นพี่เลี้ยงเป็นใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในโบสถ์เด็กๆละวีนั้นก็มักจะถามว่าคอกสัตว์ ที่ พระเยซูบังเกิดนั้นเป็นคอกเลี้ยงสัตว์อะไร เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงแพะหรือแกะหรืออะไรครับ คำตอบวันนี้ครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้เรา ได้เห็น ว่าคอกแกะหรือคอกสัตว์หรือคอก ที่ใช้เลี้ยงสัตว์ที่พระเยซูได้ถือบังเกิด กำเนิดมา เป็น อะไรกันแน่ คอกสัตว์ที่มารีและโยเซฟใช้ เป็นสถานที่ประสูติของพระเยซูในเบธเลเฮมนั้น มักจะถูกมองว่าเป็นคอกสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กนะครับ เป็นคอกสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กที่อยู่ข้างบ้าน หรืออาจจะเป็นถ้ำเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ซึ่งถ้ำเลี้ยงสัตว์นี้นะครับ ตามภูมิประเทศของ ยูดาห์หรืออิสราเอล ก็จะมีพวกถ้ำแบบนี้นะครับกระจายตัว เป็นถ้ำที่สามารถเก็บสัตว์เลี้ยงได้ เบธเลเฮมนั้น มักจะมีถ้ำแบบนี้เยอะแยะกระจายตัว ซึ่งการเลี้ยงสัตว์ในสมัยก่อนนะ ชนิดของสัตว์ที่มักจะพบในคอกสัตว์ก็คือแกะและแพะครับ ไม่มีหมู เพราะหมูนั้นเป็นสัตว์ต้องห้าม คนยิวกินหมูไม่ได้นะครับ ไม่กินหมูเหมือนกับคนมุสลิมเขาไม่กินหมูเหมือนกัน ฉะนั้น ชนิดของสัตว์ที่มักพบในคอกสัตว์นั้นก็คือแกะและแพะครับ แกะเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญมากสำหรับคนยิวในสังคมสมัยนั้น เพราะเนื่องจากแกะเป็นทั้งแหล่งอาหาร มันผลิตนมและเนื้อ และไม่เพียงแต่เท่านั้นครับแกะนั้นยังเป็นสัตว์ที่ใช้ในพิธีกรรม ทางศาสนายิวคือการถวายบูชาในพระวิหารซึ่งบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์เดิมครับ ฉะนั้นผู้เลี้ยงแกะ ก็เลยกลายเป็นอาชีพที่พบบ่อยในเบธเลเฮม ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบท และไม่เพียงแต่แกะและแพะนะครับ วัวก็เป็นสัตว์อีกประเภทหนึ่ง ที่เป็นสัตว์ใช้งานในเวลาเดียวกัน ก็ใช้ในการไถนาครับและขนส่งสินค้าได้ วัวตัวเมียนะครับให้ทั้งแรงงานและนมด้วย นอกจากวัว แพะแกะ ลาครับ ลาก็เป็นสัตว์พาหนะครับ สำหรับเดินทางและบรรทุกสินค้านั่นคือสัตว์เลี้ยงใน ประเทศอิสราเอลสมัยก่อน แต่ไม่มีหมูนะครับ เพราะหมูถูกจัดว่าเป็นสัตว์ที่ไม่สะอาดตามบัญญัติของโมเสสที่บันทึกไว้อยู่ในพระธรรมเลวีนิติบทที่ 11 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 8 ครับ ฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าสัตว์เลี้ยงในสมัยโบราณ ที่เบธเลเฮมและแผ่นดินยูเดีย ก็คือ แกะแพะ วัวลาครับมีอยู่4ประเภทซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่นิยมเลี้ยงกัน ทีนี้เรามาดูลักษณะของคอกสัตว์ครับ เพราะว่าพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าคอกสัตว์ เป็นสถานที่ที่พระเยซูบังเกิด คอกสัตว์นั้นได้กล่าวไปแล้วครับว่ามันอาจจะเป็นโรงเรือนข้างบ้านครับ ในบางกรณีคอกสัตว์จะเป็นส่วนหนึ่งของบ้านโดยตั้งอยู่บริเวณชั้นล่าง หรือพื้นที่เปิดข้างบ้านครับ พอพูดอย่างนี้ปุ๊บ เราก็คุ้นเคยเพราะว่าเราเป็นคนไทย บ้านนอกครับเราจะเห็นครับว่าบ้าน ข้างล่างก็อาจจะใช้เลี้ยงหมูก็ได้ นะครับข้างๆ ก็อาจจะใช้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ เป็นเพิงงอกออกมาอย่างนั้น ฉะนั้นเมื่อเราคุ้นเคยกับสภาพของการเลี้ยงสัตว์ในประเทศไทย ลองจินตนาการ ว่าโรงเรือนข้างบ้านมันก็เกิดขึ้น กับบ้านของคนยิวด้วยเหมือนกัน คอกสัตว์ก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านนะครับโดยตั้งอยู่บริเวณชั้นล่างหรือพื้นที่เปิด ทีนี้ นอกจากโรงเรือนข้างบ้านนะครับ คอกสัตว์ผมได้บอกไปแล้ว อาจจะหมายถึงคอกที่เป็นถ้ำ หรือพื้นที่ใต้ดินที่ดัดแปลงให้ เก็บสัตว์ในเวลากลางคืน เพราะว่าถ้ำเหล่านี้มีลักษณะ อบอุ่นนะครับเพราะว่ามันอยู่ในดิน และมันก็ชื้นและปลอดภัย คอกสัตว์ในเบธเลเฮมมักจะเป็นถ้ำอย่างนี้แหละครับ ใช้เก็บสัตว์ในเวลากลางคืนได้ ทีนี้ในลูกาบทที่2ข้อ7นะครับพูดถึงรางหญ้าครับ รางหญ้าที่กล่าวถึงในพระคัมภีร์ลูกาบทที่2ข้อ7นั้นเป็น เครื่องบ่งบอกว่าสถานที่นั้นเป็นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์ รางหญ้านั้นอาจจะทำจากไม้หรือหิน ใช้ใส่ฟางใช้ใส่อาหารสัตว์ครับ พี่น้องครับพระเยซู พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ถามว่าทำไมครับ ถามว่าทำไม พระเยซู ประสูติในคอกสัตว์ ท่ามกลางสัตว์เลี้ยงเช่นแกะสะท้อนถึงบทบาทของผู้เลี้ยงที่ดีครับ บทบาทของผู้เลี้ยงที่ดีนั้นปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่10ข้อ11พระเยซูบอกว่าเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เป็นผู้ทรงดูแลประชากรของพระเจ้าที่สุดยอด number one ครับ พระเยซูเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ในขณะเดียวกัน พระเยซูประสูติในรางหญ้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการ เลี้ยงดู การที่พระเยซูถูกวางไว้ในรางหญ้ารางหญ้านั้นก็ใช้เลี้ยงสัตว์นะครับ รางหญ้าก็วางหญ้าใช้เลี้ยงสัตว์ สะท้อนถึงบทบาทของพระเยซูครับ ในฐานะเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณ เป็นอาหารแห่งชีวิต ซึ่งบันทึกอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่6ข้อ35พระเยซูเป็นอาหารแห่งชีวิตสำหรับมนุษย์ทุกคน พระองค์ประสูติในรางหญ้าก็มีความหมายในเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วการประสูติในคอกสัตว์นั้นแสดงถึงความต่ำต้อยของพระเยซู ซึ่งตรงข้าม กับความคาดหวังหรือวาดหวังของชาวยิวบางคนที่ว่าพระเมสสิยามาต้องยิ่งใหญ่ เพราะว่าเขาคาดหวังว่า พระเยซูจะมาในฐานะกษัตริย์ แต่แท้จริงแล้วพระเยซูมาในฐานะกษัตริย์ครับแต่เป็นกษัตริย์ผู้ต่ำต้อย มาเพื่อที่จะสิ้นพระชน มาเพื่อที่จะตายแทนความบาปของเรา ฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงคอกสัตว์นะครับ ที่พระเยซูประสูติ เราจะเห็นนะครับว่า พระเยซู เป็นผู้เลี้ยงที่ดี รางหญ้าเป็นสัญลักษณ์ของการเลี้ยงดู เปรียบเทียบกับพระเยซูนั้นพระองค์เป็นอาหารแห่งชีวิต ในการที่ประสูติ บังเกิดในฐานะต่ำต้อยในคอกสัตว์นั้น ก็ทำให้เราทั้งหลายต้องเลียนแบบพระองค์ ว่าเรา เป็น ผู้ที่ต้องถ่อมใจลงครับ ในการรับใช้ ผมอยากจะเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับมีทฤษฎีหลากหลาย เกี่ยวกับคอกสัตว์ ว่าในประวัติศาสตร์นั้น มีผู้ที่เสนอแนะว่าคอกสัตว์นั้น ควรจะเป็นอะไรบ้าง แน่นอนครับที่บอกไปแล้วก็คือเป็นถ้ำใต้ดิน โบราณคดีในแถบยูเดียชี้ว่าถ้ำเหล่านั้นมันจะถูกใช้เพื่อเก็บสัตว์ในเวลากลางคืนเพราะป้องกันลมหนาวได้เพราะมันอุ่นด้วย และมันก็ปลอดภัยจากนักล่าก็คือสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ที่ดุร้ายทั้งหลาย ในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรนะครับ เซนต์เจโรม ในศตวรรษที่ 4 ระบุว่าพระเยซูประสูติในถ้ำ ที่อยู่ใต้พื้นที่ ของเบธเลเฮม ซึ่งพื้นตรงนี้ครับ ต่อมา ก็ได้ถูกสร้างเป็นโบสถ์พระคริสตสมภพหรือ Church of Nativity และการประสูติในถ้ำนี้นะครับ แสดงถึงความเรียบง่ายและสภาพความเป็นอยู่ที่ต่ำต้อยของพระเยซู ในขณะเดียวกันครับ การตีความหมายคำว่าคาทาลูมา ซึ่งผมได้พูดไปเมื่อวานนี้ ก็หมายถึงห้องพักรับแขก ทำให้เรารู้ว่า คอกสัตว์นั้น อาจจะเป็นพื้นที่ที่งอกจากบ้าน หรือไม่เพียงแต่เท่านั้น ในหมู่บ้านเล็กๆอาจจะมีพื้นที่ส่วนกลางที่ใช้เลี้ยงสัตว์ของชุมชนใช้เก็บสัตว์ของชุมชนในเวลากลางคืน ซึ่งอาจจะเป็นคอกสัตว์กลางแจ้ง มีโครงสร้างเรียบง่ายเช่นรั้วหินหรือไม้ที่ล้อมรอบเท่านั้นเอง และพระเยซูก็ประสูติในคอกสัตว์กลางแจ้งนี้ในเวลากลางคืนครับ ซึ่งมันก็สะท้อนถึงการที่ครอบครัวของโยเซฟมารีไม่สามารถหาที่พักส่วนตัวได้ต้องใช้พื้นที่สาธารณะ หรือแม้ว่าอาจจะมีญาติพี่น้อง ที่อยู่ที่เบธเลเฮม เพราะว่าเขาเป็นชาวเบธเลเฮม แต่ว่า อาจจะใหญ่ไม่พอครับหรือมีเส้นไม่พอ ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่า ในเชิงสัญลักษณ์นะครับ รางหญ้านี้คือความต่ำต้อย ในเชิงสัญลักษณ์นั้นคอกสัตว์ เป็นสถานที่ที่ไม่สมเกียรติ เพื่อเน้นย้ำว่าการที่พระเยซู ทรง ลดพระองค์ลงมาอยู่ท่ามกลางคนธรรมดาเช่นพวกเราทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้เองนะครับ สถานที่ทางโบราณคดีที่เบธเลเฮม เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ มีนักเดินทางไปท่องเที่ยวมากมายเหลือเกินทั่วโลก ก็คือโบสถ์พระเกศสมภพครับ หรือเราแปลว่า Church of Nativity ในเบธเลเฮม การค้นพบ ทางโบราณคดี สนับสนุนครับว่าถ้ำในบริเวณนี้เคยถูกใช้เลี้ยงสัตว์มา ในยุคโบราณครับ ฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะสรุปนะครับว่าไม่ว่าคอกสัตว์จะเป็นถ้ำใต้ดินหรือพื้นที่ที่งอกข้างบ้าน หรือคอกสัตว์กลางแจ้ง ความสำคัญของเหตุการณ์นี้คือการถ่อมใจถ่อมพระองค์ของพระเยซูคริสต์ และการที่พระองค์ทรงเลือกเกิดในสถานที่ต่ำต้อยที่สุดสะท้อนถึงภารกิจ ที่สูงสุดเพื่อคนยากไร้เพื่อคนที่ถูกมองข้ามในสังคม ขอให้เราที่จะ สำนึกว่าเราเองนั้น ดีกว่าพระเยซูมากมายนักไม่มีใคร ในพวกเราที่เกิดในสถานที่ต่ำต้อยเช่นนี้ แต่พระเยซู ทรงเกิด ถือกำเนิดและบังเกิดมา ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แต่ต้องมาเกิดในโลกที่ต่ำต้อย มิหนำซ้ำ คนในบ้านเมืองของพระองค์ ที่พระองค์สร้างมากับมือ ก็ไม่ต้อนรับพระองค์ แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ พระองค์ทรงประทาน สิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ทั้งหลายขอขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษนี้ ด้วยความเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเสด็จมาบังเกิด ในรางหญ้า ด้วยความต่ำต้อยการถ่อมพระองค์ลง แม้แต่การที่พระองค์ถ่อมพระองค์จนกระทั่งถึงความมรณาแม้กระทั่งความมรณาที่กางเขนก็ตาม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของพระเยซูคริสต์ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ ขอพระองค์ทรงให้ข้าพเจ้าหลายถ่อมใจ ฟังซึ่งกันและกัน เปิดใจออกต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอด และติดตามพระเยซูตลอดไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ พี่น้องครับผมอยากจะให้พี่น้องได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และเพื่อที่พี่น้อง จะได้ส่งต่อ ในสัจธรรมความจริงในพระวจนะพระเจ้า ต่อไปนะครับจะเป็นพระพร พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
วันเวลาผ่านไปนานนับพันปี ที่พระคริสต์ทรงบังเกิดในโลกนี้ แต่เป็นเหมือนเพิ่งผ่านไปเพียงชั่วนาที ความเป็นปรียังเปี่ยมล้นทั่วโลกา เบธเลเฮมเป็นเมืองเล็กน้อยในสายตาผู้คน แต่พระคริสต์ทรงบังเกิดในเมืองนี้ ในบ้านและโรงแรมทุกแห่งไม่มีที่ว่างให้พระองค์จึงได้ประสูตินอนในร่างยาต้อยต่ำ เอมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เมื่อท่านนอนบนที่นอนนุ่มๆอุ่นสบาย จงอย่าลืมพระบุตรที่บนรางยา ในคืนนี้ท่านนอนอยู่ในห้องที่แสนอบอุ่น ให้นึกถึงบุตรน้อยนอนหนาวเย็นกาย แม้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่ยินดีมาลำบากในโลกนี้ เพราะความรักพระองค์ที่มีต่อมวลมนุษย์ จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวลงมา อิมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ อิมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์